I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ แฟนหงส์เตรียมเฮใกล้แล้วเดอะไทม์นะครับเปิดเผยว่าตัวแทนลิเวอร์พูลกำลังอยู่ที่ฮอลแลนด์เพื่อพูดคุยกับคุณพ่อของไรอันกราเฟนแบร์ก เดอะไทม์กับสื่อชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือระดับโลกนะครับก็ได้ออกมาตีข่าวเชื่อมโยงล่าสุดระหว่างลิเวอร์พูลกับไรอันกราเฟนแบร์ก ด้วยตนเองเลยนะครับว่าณตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังเข้าใกล้กับการคว้าตัวกองกลางของไบเยิร์นมิวนิกและของทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้เข้าสู่ทีมมากขึ้นเรื่อยๆแล้วโดยเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะยื่นเงื่อนไขส่วนตัวกับทางไรอันกราเฟนแบร์กพิจารณาในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้พร้อมเชื่อนะครับว่าตอนนี้การเจรจาของทั้งสองฝ่ายนั้นคืบหน้าไปมากแล้วและมีความเป็นไปได้สูงมากที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวไรอันกราเฟนแบร์กเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในฐานะกองกลางคนแรกของช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยทางเดอะไทม์ครับรายงานต่อไปว่าลิเวอร์พูลได้ยกให้ดีลการย้ายทีมของไรอันกราเฟนแบร์กนั้นเป็นเป้าหมายในการย้ายทีมอันดับที่ 1 ของพวกเขาแล้วณเวลานี้โดยดีลของไรอันกราเฟนแบร์กครับถูกยกขึ้นมาแทนที่ดีลของจูดเบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ล่มลงไปเมื่อสัปดาห์ก่อนพอลิเวอร์พูลไม่กล้าสู้ราคาการย้ายทีมของยอดกองกลางรายนี้นั่นจึงทำให้ทางลิเวอร์พูลได้หันเป้าหมายมาที่ไรอันกราเฟนแบร์กในทันทีนั่นเพราะทางลิเวอร์พูลมองว่าไรอันกราเฟนแบร์กนั้นเป็นนักเตะอายุน้อยที่มีฝีเท้าดีและทางเจอร์เก้นคล็อปก็ชื่นชอบในตัวของกองกลางในวัย 20 ปีรายนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วและอยากได้ตัวมาร่วมทีมตั้งแต่เมื่อฤดูกาลที่แล้วเพียงแต่ว่าในเวลานี้ตัวของไรอันกราเฟนแบร์กเลือกที่จะย้ายไปค้าแข่งกับไบเยิร์นมิวนิกมากกว่าโดยล่าสุดครับทางด้านของเดอะไทม์ก็ได้ออกมายืนยันว่าในเวลานี้เจ้าหน้าที่ของสโมสรลิเวอร์พูลได้เดินทางไปอยู่ที่ประเทศฮอลแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วและได้เข้าพบกับพ่อของไรอันกราเฟนแบร์กซึ่งรับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทางด้านอาชีพนักเตะให้กับลูกชายของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนว่าการเจรจาทั้งสองฝ่ายกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีและเมื่อการเจรจาในครั้งนี้จบลง ก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลได้ยกให้ดีลการย้ายทีมของไรอันกราเฟนแบร์กเป็นดีลอันดับที่ 1 ของสโมสรลิเวอร์พูลในทันทีซึ่งเหตุผลนั้นก็น่าจะมาจากการพูดคุยในครั้งนี้และน่าจะมีการตกลงอะไรกันบางอย่างเอาไว้แล้วดังนั้นจึงทำให้ทางลิเวอร์พูลครับมีความมั่นใจว่าจะสามารถปิดดีลกองกลางของไบเยิร์นมิวนิกรายนี้เข้าสู่ทีมได้อย่างไม่ยากเย็นนัก แน่นอนนะครับว่าทางเดอะไทม์นั่นกำลังมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะได้ตัวไรอันกราเฟนแบร์กเข้าสู่ทีมในเร็วๆนี้ถ้าหากสถานการณ์การพูดคุยยังเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกแบบนี้โดยณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลได้เตรียมค่าตัวจำนวน 25 ล้านปอนด์เอาไว้แล้วสำหรับดีลนี้เป็นที่เรียบร้อยดังนั้นตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วนะครับว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอที่จริงจังในเรื่องนี้ให้กับทางด้านไบเยิร์นมิวนิกพิจารณาเมื่อไหร่กันแน่และทางทีมเสือใต้จะตอบรับข้อเสนอจากทางลิเวอร์พูลหรือไม่ แต่ก็คาดการณ์ว่าดีลนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะทางไบเยิร์นมิวนิกน่าจะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมค่อนข้างแน่นอนเพราะไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมในช่วงที่ผ่านมาดังนั้นทางเลือกของไรอันกราเฟนแบร์กดูเหมือนจะเหลือเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นนั่นก็คือการย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกและไปหาโอกาสลงเล่นกับสโมสรแห่งใหม่และลิเวอร์พูลก็ถือได้ว่าเป็นสโมสรที่เหมาะสมกับไรอันกราเฟนแบร์กเป็นอย่างมากในเวลานี้นะครับ โชเซ่ มูรินโญ่นะครับยันเองว่าอยากได้ตัวโรเบโต เฟอร์มิโนเข้ามาร่วมทีมแบบฟรีค่าตัวในฐานะกองหน้าคนใหม่ของทีมในฤดูกาลหน้าอัปเดตความเคลื่อนไหวในดีลการย้ายทีมของโรเบโต เฟอร์มิโนที่กำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และตัวของเฟอร์มิโนนั้นก็ได้ออกมายืนยันอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าต้องการที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลเป็นที่แน่นอนแล้วเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆในลีกต่างแดนและจะเป็นการสัญญาช่วงท้ายอาชีพการค้าแข้งของเขาก่อนที่จะเลิกเล่นและหลังจากที่ณตอนนี้ทางกองหน้าชาวบราซิลรายนี้จะมีอายุ 31 ปีแล้วโดยล่าสุดนะครับมีรายงานข่าวที่น่าสนใจออกมาจากทางด้านของลิเวอร์พูลเอโคสื่อที่เป็นกระบอกเสียงของสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาตีข่าวว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางสโมสร AS โรม่าของกุนซือโชเซ่มูรินโญ่จะกลายเป็นสโมสรล่าสุดที่กำลังตกเป็นข่าวว่าอยากได้ตัวเฟอร์มิโนไปร่วมทีมเป็นอย่างมากโดยก่อนหน้านี้ทางด้านของโชเซ่มูรินโญ่ก็อยากได้ตัวโรเบโต เฟอร์มิโนมาร่วมทีมมาแล้วครั้งหนึ่งในสมัยที่ตัวของคนนั้นยังเป็นผู้จัดการทีมเรอัลมาดริดในตอนนี้นั่นทำให้ลิเวอร์พูลไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวเฟอร์มิโนออกจากทีมแต่อย่างใดเพราะเป็นกองหน้าสามประสานชื่อดังและลิเวอร์พูลก็ขาดเขาไปไม่ได้แต่หลังจากการที่ณตอนนี้เฟอร์มิโนจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ทำให้ณตอนนี้ทางด้านของโชเซ่มูรินโญ่ก็กลับมามีความหวังกันอีกครั้งที่จะได้ร่วมงานกับเฟอร์มิโนโดยทางสโมสรโรม่านั้นต้องการให้เฟอร์มิโนย้ายเข้ามาผนึกกำลังกับเอนเดรส เบลติและเปาโล ดิบาลาในฐานะกองหน้าสามประสานชุดใหม่ในฤดูกาลหน้าและถ้าหากโรม่าสามารถคว้าตัวเฟอร์มิโนเข้าสู่ทีมได้แล้วก็เชื่อแน่นครับว่า3กองหน้าประสานอย่างโรเบโต เฟอร์มิโน เอนเดรส เบลติและเปาโล ดิบาลาจะถือได้ว่าเป็นกองหน้า3ประสานชุดที่ดีที่สุดของศึกกัลโชเซเรียอิตาลีเลยก็ว่าได้แต่ที่นั้นณตอนนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆออกมาจากทางด้านของโรเบโต เฟอร์มิโนว่าสุดท้ายแล้วตัวของเขานั้นจะเลือกย้ายสโมสรไหนกันแน่เมื่อฤดูกาลปัจจุบันนี้สิ้นสุดลงซึ่งแน่นอนว่าเหตุผลสำคัญก็มาจากความต้องการของเฟอร์มิโนเองว่าเขานั้นต้องการอยากจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างไปกับฤดูกาลสุดท้ายของเขาที่ลิเวอร์พูลและจะไม่คิดเรื่องการย้ายทีมหรือพิจารณาข้อเสนอจากสโมสรไหนทั้งนั้นและการเลือกสโมสรใหม่ของเขานั้นก็จะเกิดขึ้นเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงเท่านั้นดังนั้นจึงยังไม่มีใครรู้ว่าหลังจบการนี้โรเบโต เฟอร์มิโนจะย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรไหนกันแน่นอกจากตัวของเขาเองเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแต่สำหรับสโมสรโรม่านั้นก็ถือได้ว่าไม่ได้แย่แถมยังเหมาะสมที่จะเป็นสโมสรสุดท้ายของตัวเขาอีกด้วยนะครับ ร็อบบี้ฟาวเลอร์เชื่อว่าค่าตัวของเมสันเมาท์นั้นอย่างเก่งก็ไม่น่าจะเกิน 30 ล้านปอนด์และค่าตัว 70 ล้านปอนด์ที่เชลซีตั้งเอาไว้ก็คือเรื่องที่บ้าจัด ร็อบบี้ฟาวเลอร์ครับกองหน้าหมายเลข 9ระดับตำนานของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงความเห็นส่วนตัวล่าสุดในดีลการย้ายทีมของเมสันเมาท์กองกลางตัวเก่งจากสโมสรเชลซีที่กำลังตกเป้าหมายในการย้ายทีมของลิเวอร์พูลนั้นที่มีค่าตัวที่ไม่เกิน 30 ล้านปอนด์เท่านั้นตามความคิดของผมและการที่เชลซีตั้งราคาขายเมสันเมาท์เอาไว้สูงถึง 70 ล้านปอนด์นั่นตัวของเขามองว่าเป็นเรื่องที่บ้าชัดๆที่เชลซีกล้าตั้งราคาขายในราคานี้นั่นเพราะณตอนนี้เมสันเมาท์เหลือสัญญากับเชลซีอีกเพียงแค่ 12 เดือนเท่านั้นดังนั้นจึงไม่มีทางเลยนะครับที่สโมสรไหนจะโง่ที่จะกล้าทุ่มเงินในจำนวนมหาศาลขนาดนั้นเพื่อนักเตะที่ใกล้จะหมดสัญญากับต้นกับโดยรายงานนี้มาจากหนังสือพิมพ์ Sunday Mirror ฉบับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเป็นคอลัมน์ส่วนตัวของร็อบบี้ฟาวเลอร์ที่ออกมาพูดถึงดีลของเมสันเมาท์และดีลของจูดเบลลิงแฮมที่เพิ่งล่มลงไปโดยกล่าวว่าตัวของเขานั้นรู้สึกเสียดายเป็นอย่างมากที่ดีลการย้ายทีมของจูดเบลลิงแฮมนั้นต้องล่มลงไปแบบไม่เป็นท่าและตัวของเขานั้นก็เชื่อได้ว่าการถอนตัวออกมาจากดีลนี้ของลิเวอร์พูลนั้นเป็นเรื่องจริงและไม่น่าที่จะใช่ข่าวลวงเพื่อตบตาคู่แข่งตามที่หลายฝ่ายคาดคิดผมอยู่กับลิเวอร์พูลมานานแล้วรู้ดีว่าลิเวอร์พูลนั้นเป็นสโมสรที่พูดจริงทำจริงพวกเขาก็ไม่เคยปล่อยข่าวลวงและจะจริงจังกับดีลการคว้าตัวนักเตะรายนั้นในทันทีหากพวกเขามองว่าต้องการนักเตะนั้นเข้าสู่ทีมแบบจริงจังแต่การที่มีข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลเลิกสนใจในตัวของจูดเบลลิงแฮมไปแล้วมันก็ชัดเจนแล้วว่าจะไม่มีการย้ายทีมนักเตะรายนี้เกิดขึ้นในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน และในส่วนดีลการย้ายทีมของเมสันเมาท์ผมขอเตือนแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลไม่ควรที่จะไปหลงกลกับการโกงราคาค่าตัวของนักเตะที่ทางเชลซีได้ตั้งเอาไว้และจากประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นตัวของผมก็มองว่าค่าตัวของเมสันเมาท์นั้นมากที่สุดก็คือคงไม่เกิน 30 ล้านปอนด์อย่างแน่นอนที่ผมพูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าผมไปดูถูกฝีเท้าของเมสันเมาท์อะไรทั้งนั้นแต่ผมมองไปที่สัญญาฉบับปัจจุบันของเมสันเมาท์ที่กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าดังนั้นจึงไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่เชลซีจะสามารถขายเมสันเมาท์ในราคาที่สูงถึง 70 ล้านปอนด์ตามที่พวกเขาตั้งราคาขายเอาไว้และผมก็ไม่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะบ้าจี้จ่ายค่าตัวนักเตะรายนี้ให้กับทางเชลซีที่ต้องการเพราะถ้าเป็นผมแล้วผมมองว่าค่าตัว 30 ล้านปอนด์นั่นมันก็มากเกินพอแล้วสำหรับนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมผมยอมรับว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยากเห็นเมสันเมาท์ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลและการที่ลิเวอร์พูลมีนักเตะชาวอังกฤษอยู่ภายในทีมนั้นผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ตอนนี้ผมยังไม่ขอเชื่ออะไรทั้งนั้นว่าแต่ผมมองว่าถ้าหากลิเวอร์พูลได้ตัวเมสันเมาท์เข้าสู่ทีมได้จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นการซื้อตัวนักเตะที่สามารถเข้ามาทดแทนในดีลของจูดเบลลิงแฮมได้เป็นอย่างดีผมเชื่อว่ากองกลางของลิเวอร์พูลที่มีเมสันเมาท์ที่ลงสนามในกันนั้นจะต้องแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะ คนเดียวแก้ปัญหาไม่ได้ล็อบบี้ฟาวเลอร์ชี้ลิเวอร์พูลทำถูกแล้วที่ยกเลิกในดีลการไล่ล่าตัวจูดเบลลิงแฮม ตัดสินใจถูกต้องแล้วร็อบบี้ฟาวเลอร์ครับระบุลิเวอร์พูลตัดสินใจถูกต้องที่ไม่เดินหน้าไล่ล่าตัวจูดเบลลิงแฮมอีกต่อไปพร้อมบอกว่าที่จริงแล้วหงแดงจำเป็นจะต้องเสริมทัพเป็นจำนวน 5-6 คนด้วยซ้ำแต่ในความเป็นจริงแล้วอาจจะซื้อได้เพียงแค่ 3-4 รายล็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับตำนานกองหน้าของทีมลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษนะครับแสดงความคิดเห็นว่าหงแดงทำถูกต้องแล้วที่ยกเลิกแผนไล่ล่าตัวจูดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลของเราตกเป็นข่าวกับจูดเบลลิงแฮมมาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาหลังจากแผงกองกลางของพวกเขามีปัญหาอย่างหนักโดยเฉพาะแข้งดังในวัย 19 ปีก็ตกเป็นข่าวว่าจะย้ายและแยกทางกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยแต่ไม่กี่วันก่อนก็มีรายงานว่ายอดทีมในถิ่นแอนฟิลด์ล้มเลิกความคิดที่จะซื้อจูดเบลลิงแฮมแล้วเพราะมองว่ามันต้องใช้เงินมากจนเกินไป ร็อบบี้ฟาวเลอร์กล่าวผ่านคอลัมนิสต์ของตัวเองในเดอะมิเรอร์สื่อของเกาะอังกฤษในเมืองผู้ดีว่าผมจะไม่พูดหรอกนะครับว่าผมบอกแล้วแต่ในที่สุดลิเวอร์พูลก็ได้อ่านคอลัมน์ไม่นานมานี้ของผมที่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่บ้าบอที่จะทุ่มเงินงบประมาณการเสริมทัพทั้งหมดไปเพียงแค่นักเตะแค่คนเดียวโอเคผมจะพูดแบบนี้แล้วกันในขณะเดียวกันผมก็ขอแสดงความพอใจนิดหน่อยที่เป็นคนชี้ให้เห็นถึงเรื่องนี้ ความจริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ก็คือพวกเขามีจุดอ่อนที่ชัดเจนมากๆภายในทีมและการเอาจูดเบลลิงแฮมมาร่วมทัพก็ไม่สามารถแก้ปัญหาที่ว่านี้ได้ผมคิดว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องเสริมทัพถึง5และ6คนเลยทีเดียวแต่แน่นอนมันคงจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้แน่นอนดังนั้นลิเวอร์พูลกับเจอร์เก้นคล็อปก็อาจจะต้องยอมทนกับการใช้นักเตะใหม่เพียงแค่ 3-4 คนซึ่งทั้ง3คนที่ว่าก็จะเป็นกองกลางประเภทที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วและพร้อมลงเล่นในทันทีและเป็นนักเตะชั้นยอดอีกด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้เขาจะต้องเสียนักเตะไปถึง3คนและอาจจะเพิ่มไปเป็น5คนด้วยซ้ำนอกจากนี้มันก็เห็นได้ชัดเจนว่าฟอร์มโยกกับจอร์แดนแฮนเดอร์สันนั้นมีปัญหามาหลายนัดแล้วส่วนติอาโก อัลคันตาร่าก็พลาดการลงเล่นให้กับทีมเป็นจำนวนหลายเกมอีกครั้งดังนั้นมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลถ้าจะบอกว่าเจอร์เก้นคล็อปต้องการแผงกองกลางตัวจริงชุดใหม่ พักไปนานเจอร์เก้นคล็อปชูดิอาร์ตคืนทีมเหมือนได้แข้งใหม่เจอร์เก้นคล็อปในอย่างของลิเวอร์พูลระบุการที่หลุยส์ดิอาร์ตกลับมาช่วยทีมได้แทบมันจะเหมือนกับว่าหงแดงลิเวอร์พูลได้แข้งใหม่เลยพร้อมยืนกรานนะครับว่าจะดำเนินการเสริมทัพให้ดีที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกล่าวว่าการได้หลุยส์ดิอาร์ตปีกชาวโคลอมเบียกลับมาสู่ทีมนั้นมันก็เทียบเท่ากับการที่ลิเวอร์พูลได้แข้งหน้าใหม่เข้ามาร่วมทัพเลยดิอาร์ตไม่ลงเล่นอีกเลยนะฮะนับตั้งแต่นัดที่แพ้อาร์เซนอล 2-3 เมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมาหลังจากได้รับบาดเจ็บตรงหัวเข่าจนต้องพักรักษาตัวไปนานแต่ไม่กี่วันก่อนเขาก็กลับมาซ้อมได้แล้วและจะมีชื่อติดทีมในเกมที่ลิเวอร์พูลต้องเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดในวันจันทร์ที่ 17 เมษายนนี้ด้วยเจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยว่าในการซ้อมเขาแสดงเห็นว่าเขาพร้อมแบบ 100% นั่นคือสถานการณ์ณตอนนี้เราต้องนำเขากลับคืนสู่ทีมให้ได้ เขาจะมีชื่อติดทีมอยู่ด้วย และหลังจากนั้นเราก็ค่อยพิจารณากันอีกทีว่าจะเอายังไงต่อ นั่นคือสถานการณ์ณตอนนี้แน่นอนว่าการที่ได้คล็อปกลับมาอยู่กับทีมนั้น มันก็เป็นเหมือนกับการได้นักเตะหน้าใหม่เลย เขาพัฒนาขึ้นเยอะมาก ภาษาอังกฤษเขาก็ดีขึ้นด้วย มันเลยแปลได้ว่าเขาปรับตัวได้แล้ว เขาอยู่กับเราในทุกๆวัน เขาพัฒนาขึ้นได้อีกครั้ง หลายอย่างของเขามันดูดีกว่าตอนที่เขาเพิ่งมาเริ่มต้นทุกอย่างใหม่หมดในประเทศใหม่ เขาเป็นเหมือนอากาศที่สดใหม่ในการซ้อมทุกวันเลยเขารักบรรยากาศของที่นี่ ผมบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าตอนที่เขามาอยู่กับทีมใหม่ๆนะ เขาลงซ้อมพร้อมกับรอยยิ้มแย้มอยู่เสมอ นั่นเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆ และตอนนี้เขาก็มีท่าทีและท่าทางแบบนั้นเช่นเดียวกัน กุนซือเยอรมันยืนยันอีกทีว่าทีมของตนจะดำเนินการให้ดีในการเสริมทัพในช่วงตลาดเสมอนี้ เพื่อที่จะได้กลับมามีผลงานที่ยอดเยี่ยม เรามีฤดูกาลที่เรียบเฉยมากๆ เราต้องดำเนินการให้ดีในตลาดการเสริมทัพ ซึ่งเราจะทำอย่างนั้นแน่ การใช้เงินให้ดีในวงการฟุตบอลนะเมื่อนำไปควบคู่กับความรู้ในการทำทีมแล้ว มันก็จะนำไปสู่การพัฒนาการที่ดี สิ่งที่เรากำลังพูดกันมันไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่อะไรเลย แน่นอนว่าเรามีฤดูกาลที่ไม่ดีเท่าไหร่ แต่เราพร้อมจะสู้อีกครั้งไม่ว่าจะเป็นการสู้เพื่ออะไรก็ตาม เราจะได้เห็นมันอย่างแน่นอน ลิเวอร์พูลเขารายชื่อกองกลางที่เตรียมคว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ลิเวอร์พูลของเราครับสโมสรดังในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษตกเป็นข่าวได้ทำการคัดรายชื่อมิดฟิลด์ใหม่ที่จะเข้ามาเสริมทัพหลังจบฤดูกาลนี้ให้เหลือเพียงแค่ 5 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามการรายงานเมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมานะครับก็ติดสถานการณ์ลิเวอร์พูลของเรานะครับทางด้านเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันเตรียมที่จะปรับปรุงแดนกลางครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ทีมทำผลงานในปีนี้ได้อย่างน่าผิดหวัง โดยช่วงที่ผ่านมารายชื่อมิดฟิลด์มากกว่า 10 ราย ที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหงส์แดง อย่างไรก็ตามล่าสุดมีรายงานอ้างว่าเจอร์เก้นคล็อปได้ทำการหารือกับทีมงานเบื้องหลัง รวมถึงบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้ว โดยตัดชื่อมิดฟิลด์ที่สนใจให้เหลือเพียงแค่ 5 คน และมีความเป็นไปได้ว่าจะมีผู้เล่น 2 คนจากลิสต์รายชื่อที่ระบุตบเท้ามายังแอนฟิลด์รายชื่อดังกล่าวนะครับก็ประกอบไปด้วยเมสันเมาท์และคอนเนอร์กาลาเกอร์จากเชลซี เจ้าปาลิญาจากฟูลแลม นิโคโลบาเลล่าจากอินเตอร์มิลาน และอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนอกจากแผงกองกลางแล้วนะครับเจอร์เก้นคล็อปก็ตกเป็นข่าวว่าเตรียมผ่าตัดทีมด้วยการคว้ากองหน้า แบ็คขวา และตัวรุกริมเส้นเข้ามาร่วมทีมอย่างละ1ราย เดวิดออสไตน์นักข่าวระดับที่1ของ The Athletic ยืนยันว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และครั้งสำคัญอย่างมากในช่วงซัมเมอร์นี่คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญและการปฏิวัติที่กำลังจะเกิดขึ้นที่แอนฟิลด์มันจะเป็นหน้าร้อนที่มีความสำคัญอีกครั้งสำหรับสโมสรของพวกเขา แต่ตอนนี้พวกเขายังไม่มีผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ที่จะมาดูแลเรื่องนั้น และในขณะเดียวกันผู้ที่จะเข้ามารับผิดชอบในเรื่องนี้แน่นอนว่าต้องเป็นเจอร์เก้นคล็อปเป็นแกนหลัก โดยมีเดฟฟอลโลหัวหน้าฝ่ายสรรหานักเตะและแบร์รี่ฮันเตอร์หัวหน้าแมวมองรวมไปถึงไมค์กอร์ดอนประธานแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลในเรื่องการซื้อขายนักเตะผู้เล่นจากนี้แน่นอนว่า FSG นะครับกำลังมองหานักลงทุนรายใหม่ที่จะมาถือหุ้นบางส่วนของสโมสรของพวกเขา ในสโมสรลิเวอร์พูลเพื่อทำการเพิ่มเติมเม็ดเงินที่จะใช้จ่ายในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้และทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถแข่งขันกับทีมใหญ่ในลีกได้อีกครั้งในฤดูกาลหน้าพวกเขาตัดสินใจมานานแล้วที่จะเลือกไม่ทำการเสริมทัพผู้เล่นที่มีค่าตัวมหาศาลอย่างจูดเบลลิงแฮมจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพียงแค่คนเดียวพวกเขากำลังคำนึงถึงความเป็นไปได้มากที่สุดและต้องเกี่ยวข้องกับเม็ดเงินที่จะได้รับแต่แน่นอนว่าการทิ้งเป้าหมายหลักเป็นไปมาตลอดจะได้รับการจับตาดูจากแฟนบอลของพวกเขาเองสำหรับการปรับปรุงทีมในตลาดรอบนี้ หมดอนาคตแน่นอนพรณเดชของเราครับหมดอนาคตกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแล้วฟลอเรน พาเทนเบิร์กนะครับนักข่าวชื่อดังของสกายสปอร์ตเยอรมนีได้ออกมายืนยันแสดงความชัดเจนและความน่าเห็นใจที่มีเกี่ยวกับอนาคตของซาดิโอมาเน่กับต้นสังกัดอย่างบาเยิร์นมิวนิกในเวลานี้หลังจากที่มาเน่ไปชกปากของเพื่อนร่วมทีมอย่างเลรอยซาเน่ที่ผ่านมาจากที่ผมได้ยินมาตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกเตรียมที่จะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อการไล่ซาดิโอมาเน่ออกจากทีมพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้และจากมุมมองของทางด้านกีฬาก็มีการเปิดเผยว่าโทมัส ทูเคิลไม่มีแผนที่จะให้มาเน่อยู่ในทีมของเขาในการสร้างทีมใหม่เนื่องจากมาเน่ไม่เหมาะสมกับระบบทีมของโทมัส ทูเคิลจากนี้นี่คือข้อมูลที่ผมได้รับมาและตอนนี้มาเน่นั้นถูกมองว่าเป็นปัญหาที่วิกฤตมากจากภายในสโมสรพวกเขาได้ข้อสรุปแล้วว่าการเซ็นสัญญากับมาเน่จากลิเวอร์พูลนั้นเป็นเรื่องที่ผิดพลาดอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพวกเขาที่ต้องแบกรับค่าเหนื่อยของมาเน่ที่มากกว่า 20 ล้านยูโรต่อปีและหลังจากฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวังของมาเน่และมีเรื่องชกต่อยกับซาเน่ตอนนี้ผู้คนเอาแต่พูดกันเป็นเรื่องตลกไปแล้วว่าบาเยิร์นมิวนิกนั้นได้ทำการเซ็นสัญญากับพี่ชายฝาแฝดของมาเน่และนั่นไม่ใช่มาเน่คนเดียวกันที่เคยอยู่กับลิเวอร์พูล เรียกได้ว่าหมดอนาคตนะครับโอ้โห สุสิทธิ์เป้าหมายหงส์มีความสุขที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมดังลูก้า ซูซิชนะครับกองกลางดาวรุ่งชาวโครเอเชียของเรดบูลซัลซ์บวร์กมีความสุขที่ชื่อของตัวเองตกเป็นข่าวพัวพันกับหงส์แดงซูซิชนั้นเคยตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลมานานแล้วแต่ล่าสุดหลังพวกเขาล้มแผนการเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมซึ่งตัวของดาวเตะทีมชาติโครเอเชียรายนี้ก็ถูกนำมาเชื่อมโยงใหม่กันอีกรอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางสุสิทธิ์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าแน่นอนผมดีใจที่ถูกพูดถึงเรื่องการซื้อขายของทีมใหญ่แต่ผมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้ดีใจเกินเหตุกับเรื่องราวเหล่านั้นหรอกเมื่อเวลามาถึงพวกเราจะได้เห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมต้องชั่งน้ำหนักให้กับทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการเล่นฟุตบอลต่อไปในอนาคตของผมมันคือความตั้งใจของผมกับสโมสรและทีมชาติเลยหรอกครับตอนนั้นมาถึงเรื่องซื้อขายนักเตะก็จะตามมาด้วยตัวของมันเองผมเองก็รู้ว่าที่นั่นมีสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกๆซัมเมอร์นั่นก็คือการย้ายทีมแต่ผมไม่รู้จริงๆว่าชื่อของผมจะไปอยู่ในตลาดไหนแต่มันก็ไม่ได้รบกวนอะไรผมมากหรอกนะ ปล่อยให้มันเป็นไปผมเปิดกว้างทุกอย่างและผมสามารถเล่นในลีกไหนก็ได้แต่สไตล์ของผมเหมาะกับสเปนมากที่สุด กัจโจไม่ชอบแอสตันวิลล่าสนดึงเทปกี้ comeback พรีเมียร์ลีกแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่สนใจดึงเดวักเอลกี้หัวหอกทีมชาติเบลเยียมกลับมาแข่งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหลังไม่ประสบความสำเร็จในการเล่นกับปีศาจแดงดำเอซีมิลานเดวักโอริกี้ย้ายจากลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานทำให้เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีกับเอซีมิลานได้คุ้มค่าตอนนี้ดาวเตะรายนี้ก็ตกเป็นข่าวว่าจะถูกมิลานขายออกจากทีมเพื่อพวกเขาจะได้เอาเงินค่าตัวมาเสริมทัพนักเตะใหม่แทนล่าสุดเดอะซันระบุว่าแอสตันวิลล่าสนใจที่ดึงดิวักโอริกี้กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งถิ่นที่เจ้าตัวเคยคุ้นเคยหลังเคยอยู่กับลิเวอร์พูลมาก่อน นี่คือสู่ข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 17 เมษายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ